ส่วนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช เข้าให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลในกรณีทหารเข้ากระชับพื้นที่การชุมนุมเมื่อวันที่ สิบ เมษายนปีที่แล้วโดยนายสุเทพได้นำเอกสารดำเนินการ ว่าการสั่งสลายการชุมนุมเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายเข้ายื่นต่อตำรวจ ขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีจะให้ปากคำกรณีเดียวกันในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้ค่ะ
ผู้ประกอบการแท็กซี่ขู่จะปิดถนนประท้วงนะคะเหตุไม่พอใจมติคณะรัฐมนตรีที่ให้กระทรวงพลังงานปรับขึ้นราคา แอล พี จี ตั้งแต่กลางปีหน้าเป็นต้นไปพร้อมกับเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีและฝ่ายที่เกี่ยวข้องชี้แจงมาตรการที่ชัดเจนในแนวทางปรับขึ้นราคาด้วยค่ะ เครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ในเขตกรุงเทพมหานครและชุมนุมสหกรณ์บริการเดินรถแห่งประเทศไทยมีมตินัดเคลื่อนไหวคัดค้านการปรับขึ้นราคาก๊าซ แอล พี จี และแก๊ส เอ็น จี วี หลังจากที่มติคณะรัฐมนตรีให้กระทรวงพลังงานปรับขึ้น แอล พี จี ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยทยอยปรับเดือนละ สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรและปรับขึ้น เอ็น จี วี เดือนละ ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมจะส่งผลให้ปีหน้า แอล พี จี ปรับขึ้น สี่บาท แปดสิบ สตางค์และ เอ็น จี วี ปรับขึ้นเป็น หก บาทค่ะ นายวิทูลแนวพานิชประธานเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ระบุค่ะว่าการปรับขึ้นราคาก๊าซ เอ็น จี วี และแก๊ส แอล พี จี ถือว่าซ้ำเติมผู้ประกอบการแท็กซี่อย่างมากโดยเฉพาะหลังวิกฤตน้ำท่วมมีอู่แท็กซี่จำนวนมากถูกน้ำท่วมรถจมน้ำเสียหาย ทางเครือข่ายต้องการขอให้รัฐบาลชะลอตัวปรับขึ้นพลังงานทั้งสองชนิดออกไปอีกหนึ่งปีหลังจากนั้นขอให้เปิดเวทีสาธารณะรับฟังความเห็นเรื่องการปรับขึ้นราคาที่เหมาะสมโดยช่วงบ่ายวันนี้ได้ยื่นเครือข่าย เครือข่ายได้เดินทางไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและผู้บริหารบริษัทปตท.เพื่อขอให้รัฐบาลชี้แจงมาตรการที่ชัดเจนภายในสิ้นเดือนนี้ซึ่งหากต้นปีหน้ารัฐบาลยังยืนยันปรับราคาผู้ประกอบการแท็กซี่ทั้งหมดอาจออกมาเคลื่อนไหวชุมนุมปิดถนนค่ะ ปัจจุบันเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ในเขตกรุงเทพมหานครและชุมนุมสหกรณ์บริการเดินรถแห่งประเทศไทยมีรถ ไม่น้อยกว่า สองหมื่น คันจากรถที่วิ่งในระบบมีมากกว่า ห้าหมื่น คันและปัจจุบันมีแท็กซี่ใช้ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน คัน ใช้ก๊าซ เอ็น จี วี ในราคากิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบ สตางค์หากปรับขึ้นอีก หก บาทจะทำให้มีต้นทุนเพิ่มขึ้นอีกประมาณร้อยละเจ็ดสิบ ขณะที่รถแท็กซี่ที่ใช้ แอล พี จี ที่วิ่งในระบบมีประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น คันซึ่งการปรับขึ้น แอล พี จี ในราคา สี่บาทแปดสิบ สตางค์จะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสอง ซึ่งหากต้องเติม ห้าร้อย บาทมีต้นทุนเพิ่มขึ้นอีก สองร้อยสิบ บาททำให้ต้องเสียค่าก๊าซถึง เจ็ดร้อยสิบ บาททำให้ผู้ขับแท็กซี่ยากที่จะมีรายได้เหลือจากการขับรถค่ะ
ข่าวกีฬาวันนี้ติดตามกับคุณสุธาสินีสุทธิบงกฎนะคะคนในแวดวงกีฬาก็ยังคงเดินหน้าช่วยฟื้นฟูหลังจากที่น้ำท่วมเมื่อวานนี้คิวคุณแทมมี่ไปช่วยฟื้นฟูสนามกีฬาที่ปากเกร็ดวันนี้คิวใครคะคุณสุธาสินี
ค่ะ คุณแทมมี่ค่ะนำน้องๆนักกีฬาทีมชาติไทยไปเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้ไปลุยที่ปทุมธานีนะคะ
เหมือนเดิม ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะก็ยังมีนักกีฬาหลายๆคนนะคะที่ออกมา ต่างๆนะคะรวมถึงที่จังหวัดปทุมธานีด้วยนะคะวันนี้เป็นการฟื้นฟูสนามเด็กเล่นและสวนหย่อมให้กับน้องๆที่ต้องจมอยู่กับน้ำมานานกว่าหนึ่งเดือนค่ะ พี่ๆนักกีฬาทีมชาติไทยที่นำโดยแทมมี่ธรรมรินทร์ธนสุการรุ้งตะวันจินดาสิงห์แชมป์โลกเพาะกายหญิงน้องวิวพงษ์ชนกกันกลับนักกีฬาเทควันโดณัฐพงษ์เกตอินนะคะนักว่ายน้ำสามเหรียญทองในกีฬาซีเกมจูงมือราชวัฒน์แก้วปัญญาสามเหรียญทองยิมนาสติกแล้วก็น้องนีสุธิยาจิวเฉลิมมิตรนักกีฬายิงปืนนะคะไปนักกีฬายิงเป้าบินค่ะไปช่วยเหลือฟื้นฟูน้องๆที่โรงเรียนวัดดอนใหญ่จังหวัดปทุมธานีซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในฝั่งตะวันออกจนทำให้สนามเด็กเล่นและสวนหย่อมรวมถึงอาคารเรียนบางส่วนได้รับความเสียหายก็ได้กลับมามีสภาพตามเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะนอกจากนี้เหล่าพี่ๆนักกีฬาทีมชาติก็ยังได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆซึ่งทุกคนต่างรู้สึกดีใจที่มีเหล่าฮีโร่ในดวงใจมาช่วยทำกิจกรรมเพื่อพวกเขาถึงหน้าโรงเรียนค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากอะค่ะที่พวกพี่เขามาช่วยฟื้นฟูให้กับโรงเรียนเราอะค่ะ
และสิ่งที่ต้องการนอกจากสนามเด็กเล่นที่ต้องฟื้นฟูบ้างมีอะไรอีกไหมครับ
ก็ มีห้องน้ำอะค่ะ ค่ะแล้วก็เวที อยากปรับปรุงให้มันแข็งแรงกว่านี้อะค่ะ
น้องนีสุธิยาจิวเฉลิมมิตรนะคะนักกีฬายิงเป้าบินที่ได้โควต้าเข้าแข่งขันโอลิมปิก สองพันสิบสอง แล้วก็มองว่าการมาทำกิจกรรมให้กับน้องๆถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องเร่งทำให้เร็วที่สุดนะคะแม้ว่าในช่วงที่เกิดอุทกภัยนั้นตนจะไม่ได้รับผลกระทบเนื่องจากบ้านอยู่ที่จังหวัดสระแก้วแต่ก็ได้ขอให้น้ำลดไวๆเพื่อจะได้รีบมาทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมค่ะ
คือเราดูทางทีวีค่ะมันก็เห็นความเสียหายความอะไรวันนี้ความเสียหายมันก็เริ่มลดลงไปแล้วแล้วก็ได้มาร่วมฟื้นฟูให้มันเป็นในทางที่ดีขึ้นก็รู้สึกดีใจค่ะคือแบบน้องเขาเป็นเด็กๆไงบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็คอยบอกเขาก็เต็มใจช่วยนะคะโรงเรียนเขาเขาก็รักอะค่ะ
กิจกรรมกีฬาอาสาน้ำใจนักกีฬานะคะเป็นกิจกรรมของนักกีฬาทีมชาติไทยก็รวมตัวกันมาเพื่อสร้างกิจกรรมฟื้นฟูให้กับเยาวชนในช่วงน้ำลดซึ่งก่อนหน้านี้เหล่าพี่ๆนักกีฬาก็เดินทางออกไปช่วยเหลือน้องๆที่โรงเรียนบางปะหันพระนครศรีอยุธยาและโรงเรียนโพธินิมิตรวิทยาคมจังหวัดนนทบุรีนะคะก่อนที่จะมาปิดท้ายที่โรงเรียนดอนใหญ่ปทุมธานีค่ะ ยังมีบรรดาเหล่านักแสดงและบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมนะคะมาร่วมการแข่งขันกอล์ฟรายการกุศลนะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในโครงการ Miracle of Life หนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยอีกหนึ่งรายการค่ะ เหล่านักแสดงและบุคคลผู้มีชื่อเสียงในสังคมนะคะไปรวมตัวกันที่สนาม The Royal Golf and Country Club เพื่อร่วมการแข่งขันกอล์ฟการกุศลในโครงการ Miracle of Life Charity Golf หนึ่งในหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพื่อนำรายได้จากการแข่งขันทูลเกล้าถวายทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะโดยผู้เข้าแข่งขันหลายรายทั้งนักแสดงและนักธุรกิจที่ต่างก็บอกว่าแม้จะได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมเช่นกันแต่ก็พร้อมจะเสียสละเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาที่มากกว่าค่ะ
ได้เว้ยเฮ้ย เกือบเจ็ดอีกแล้ว
ผมก็เป็นผู้ประสบภัยคนหนึ่งนะครับในเรื่องของน้ำท่วมปัจจุบันนี้ก็ยังไม่แห้งเลยนะครับ ก็เข้าใจเข้าใจถึงสภาวะจิตใจนะครับ แล้วก็ออกจากบ้านมาเดือนกว่าแล้วนะครับก็ ยังคิดถึงบ้านอยู่เลยนะครับก็หลายๆท่านก็ได้เข้าบ้านแล้ว นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็พวกเราก็ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือมีอะไรเราก็จะช่วยช่วยเหลือกันไปเราคนไทยด้วยกันนะครับน้ำใจเราไม่ทิ้งครับ
ไปดูการแข่งขันเทนนิสเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาลอนเทนนิสพัฒนาฝีมือรอบมาสเตอร์ที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาตินะคะ หญิงเดี่ยวรุ่น สิบสี่ ปีพิชยธิดาจันแดงจากนครศรีธรรมราชค่ะมือวางอันดับที่สองของรายการสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะเป็นฝ่ายไล่ต้อนชนะบุญยวีธรรมชัยรัตน์มือวางอันดับที่หกของรายการขาดลอย หกต่อศูนย์ ทั้งสองเซตคว้าแชมป์ไปครองค่ะในขณะที่ประเภทชายเดี่ยวในรุ่น สิบสี่ ปีนั้นแชมป์เป็นของธนดลชนเจริญจากกรุงเทพมหานครที่ชนะวริศบุญยรักษ์จากกรุงเทพมหานครเช่นกัน หกต่อสี่ และ หกต่อสาม ในสัปดาห์หน้านี้นะคะนักกีฬาไทยนั้นจะเดินทางไปแข่งขันมวยเวิลด์ซีรีส์นะคะรายการนี้เป็นการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นกึ่งอาชีพนะคะจะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริการายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามรายงานจากคุณจำลักษณ์ล้วนรอดค่ะ
เมื่อพูดถึงโลกของกีฬาหมัดหมัดมวยมวยขณะนี้ต้องยอมรับว่าได้มีการแตกกิ่งก้านสาขาไปอย่างมากมาย ทั้งมวยไทย มวยเควัน หรือแม้กระทั่งมวยไทยไฟท์ที่จัดในบ้านเราณขณะนี้ ส่งผลให้หลาย ๆ สหพันธ์กีฬาต่างก็ตื่นตัวเร่งพัฒนากีฬาที่ตัวเองดูแล โดยเฉพาะสหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นนานาชาติหรือไอบ้าที่เป็นอีกหนึ่งองค์กรกีฬาที่ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันใหม่ ซึ่งล่าสุดได้ผุดโปรเจกต์ใหม่หลังจากได้รับไฟเขียวจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ให้จัดศึก World Series Boxing หรือ ดับเบิลยู เอส บี ซึ่งรายการนี้ทีมกำปั้นไทยจะประเดิมแข่งขันด้วยในการเรียนนี้สำหรับ World Series นั้นมีรูปแบบการแข่งขันแตกต่างจากมวยสากลสมัครเล่นไม่มากนักโดยบรรดานักมวยจะต้องถอดเสื้อกล้ามและ head guard ขึ้นเวทีพร้อมกับตัดเตรียมพละกำลังให้มากกว่าเดิมจากเดิมทีที่ชกกันสามยกยกละสามนาทีเพิ่มมาเป็นห้ายกในเวลาเท่าเดิมแต่กติกาการให้คะแนนเหมือนกันสำหรับ World Series Boxing หรือ ดับเบิลยู เอส บี นั้นทางสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยยืนยันชัดว่าแม้ว่าปัจจุบันสมาคมจะยังไม่พร้อมเนื่องจากขาดปัจจัยหลายอย่างด้วยกันแต่ก็จะขอร่วมจัดการแข่งขันครั้งนี้อย่างแน่นอนโดยล่าสุดเพิ่งจะจ่ายเงินค่าแฟรนไชส์ไปกว่าสามล้านบาทแล้ว สำหรับกำปั้นไทยนั้นจะลงแข่งขันในครั้งนี้ในนามชื่อของบางกอกอีเลฟเว่นซึ่งจะใช้สามกำปั้นในรุ่นเล็กและหนึ่งมวยรุ่นใหญ่จากออสเตรเลียและยูเครนมาสมทบอีกสองรุ่น สำหรับทีมแบงคอกอีเลฟเว่นไทยจะอยู่ร่วมสายกับรัสเซียอิตาลีอินเดียสหรัฐอเมริกาและประเทศคาซัคสถานโดยการจัดการแข่งขันนั้นจะแข่งขันระบบเหย้าและเยือนโดยในแต่ละทีมจะต้องใช้เงินทุนกว่าสิบล้านบาทต่อปีเพื่อเป็นการช่วยกันปลุกกระแสโลกของมวยสากลสมัครเล่นให้กลับมาคึกคักสู้กับมวย เค วัน และมวยสากลสมัครเล่นอาชีพ สำหรับการแข่งขันในแต่ละสนามนั้นจะชกกันทั้งหมดห้ารุ่นโดยจะแข่งขันวันเดียวจบและจะคิดคะแนนสะสมหากว่าทีมใดมีคะแนนมากที่สุดของสายก็จะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับอีกสายหนึ่งโดยมีการชิงเงินรางวัลรวมกว่าสิบห้าล้านบาทเลยทีเดียว
เพราะคราวนี้เราก็ต้องระวังเพราะว่ามันเป็นการต่อยกึ่งอาชีพถอด head guard ออกไม่ใส่เสื้อแล้วก็ต่อยห้ายกเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ของเราเนี่ยเราไม่หวังผลในการแข่งขันเท่าไหร่นักนะเพราะว่ามันเป็นปีแรกที่เราได้เข้าร่วมการแข่งขันแต่ผมเชื่อว่าเราเนี่ยจะได้ประสบการณ์มาก
อ่าไม่ครับเกิดมาเพื่อสู้แล้วครับสู้ๆอยู่แล้วครับผม เราไม่กลัวเราเป็นนักมวยเราต้อง ทำตรงนี้มันเต็มที่มีรายการที่ไหนก็ต้องไปแข่งครับ น่าจะเป็นผลดีครับเพราะได้กระดูกได้อะไรด้วยครับผมครับมันเป็นประสบการณ์ของเราที่ได้ไปแข่งต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับประสบการณ์ชกมวยก็ มวยไทยมาก่อนก็ป้องกันตัวได้ครับ ก็พยายาม save ตัวเองให้มากต่อยให้มาก
สำหรับสนามแรกในศึก World Series Boxing หรือ ดับเบิลยู เอส บี ของ Bangkok Eleven ซึ่งทีมกำปั้นไทยจะออกไปเยือนลอสแอนเจลิสมาทาดอร์ของทีมประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งจะแข่งขันในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้จำลักษณ์ นุนรอด Thai PBS รายงาน
ในเกมฟุตบอลนะคะโดยเฉพาะนัดสำคัญในสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกนั้นจะมีผู้ตัดสินชาวญี่ปุ่นมาช่วยตัดสินเพื่อลดความกดดันค่ะ ดรวิชิตแย้มบุญเรืองประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกออกมาแถลงข่าวที่สมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย โดยยืนยันว่าฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกเดือนนี้ สอง เกมบิ๊กแมตช์ระหว่างเมืองทองกับชลบุรี ซึ่งจะเป็นเกมตัดสินรองแชมป์ก็จะใช้กรรมการจากญี่ปุ่นเดินทางมาตัดสิน แม้จะมีเสียงทักท้วงจากประธานผู้ตัดสินที่ต้องการให้ใช้ผู้ตัดสินจากไทย รวมถึงมีบางส่วนบอกว่าอาจจะเป็นการได้เปรียบของชลบุรี เพราะมีนักเตะญี่ปุ่นอยู่หลายคน และโค้ชเฮงวิทยาก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้แต่ดรวิชิตบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มีการสอบถามไปยังทุกฝ่าย และทุกคนเห็นด้วยไม่มีใครคัดค้าน แต่เมื่อถึงเวลาดำเนินการทุกอย่างเรียบร้อยกลับต้องการให้ใช้ผู้ตัดสินไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้คงไม่จะสามารถระงับการเดินทางมาได้แล้วนะคะ ก็คงจะต้องใช้ผู้ตัดสินชาวญี่ปุ่นต่อไป ผู้ตัดสินชาวญี่ปุ่นนั้นจะทำหน้าที่ สาม นัดก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเมืองทองพบชลบุรี สามสิบเอ็ด ธันวาคมบุรีรัมย์พบเมืองทอง และ สิบเอ็ด มกราคมนัดชิงชนะเลิศไทยคม เอฟ เอ คัพก็จะใช้ผู้ตัดสินญี่ปุ่นด้วยค่ะ ในแง่ดีนะคะฟุตบอลในระดับนานาชาติทั่วๆไปนะคะแมตช์สำคัญเขาก็จะใช้ผู้ตัดสินเป็นกลางกันทั้งนั้น นัดนี้ญี่ปุ่นมาเนี่ยอาจจะลดความกดดันนะคะจากแฟนบอลทั้งสองฝ่ายได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณสุธาสินีค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดคือฟื้นฟูประเทศไทยในช่วงนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะคุณสุธาสินีคุณจิรชาตาดิฉันเบญจมาลันพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ